อาการที่พบเจอนะครับก็จะมีเรื่องของ ยางแท่นเครื่องสั่นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมดูให้นะครับแล้วก็มีเสียงกุ๊ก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 นิดนึงนะฮะมีไก่อยู่ใต้ท้องรถอยู่หน่อยนึงนะฮะเดี๋ยวผมให้ช่างดูแลแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Honda CRV G3 ตัวนี้ครับปี 2007 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test drive ขับรถคันนี้กันแล้วก็ ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่กันบนท้องถนนแล้วนะครับผมออกมาลอง test ขับรถเจ้า CRV คันนี้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนที่จะเก็บงานรอบสุดท้ายนะครับอาการที่พบเจอนะครับก็จะมีเรื่องของ ยางแท่นเครื่องสั่นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมดูให้นะครับแล้วก็มีเสียงกุ๊ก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 นิดนึงนะฮะมีไก่อยู่ใต้ท้องรถอยู่หน่อยนึงนะฮะเดี๋ยวผมให้ช่างดูแลแล้วก็เปลี่ยนให้นะครับ แต่โดยรวมครับขับดีครับขับดีเลยนะครับด้วยคันนี้มันเป็นเครื่อง 2,000 ขับ 4 นะฮะเรื่องการขับขี่เนี่ยก็จะค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าลองพิจารณาดูหน่อยว่าการที่จะ เลือกซื้อรถ ผ่อน 6,000 หรือซื้อรถในราคา 309,000 บาทเนี่ยมันได้รถอะไรบ้างนะครับถ้าใครนะฮะกำลังเน้นเรื่องของสมรรถนะเป็นหลักเนี่ยอยากให้ลองพิจารณาเจ้า CRV คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับอาจจะไม่ได้ซื้อของผมก็ได้นะหรือของผมขายไปแล้วอาจจะซื้อของพี่คนอื่นก็ได้นะครับผมมองว่าขับดีกว่าพวก Honda Jazz ขับดีกว่า Yaris ขับดีกว่า City แน่นอนนะครับเพราะว่าเป็น SUV แท้ปีอาจจะลึกกว่าหน่อยนะฮะแต่สมรรถนะเกินแน่นอนนะครับ แต่อาจจะต้องแลกกับอัตราสิ้นเปลืองที่มันสูงขึ้นมานิดนึงแต่ขับสบายนะครับ SUV มันคือขับเหมือนรถเก๋งครับแต่สูงกว่ารถเก๋งแล้วก็ขับขี่เหมือนรถเก๋งนั่งเหมือนรถเก๋งนะครับแล้วก็ห้องโดยสารก็จะใหญ่ ใหญ่กว่านะครับขับโดยรวมไม่มีอะไรเลยนะครับพวงมาลัยดีตรงนะครับคันนี้ก็ได้ยางใหม่ด้วยครับพวงมาลัยของเจ้าคันนี้ก็เป็นมัลติฟังก์ชันนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็จะมีด้านซ้ายเนี่ยเป็นเรื่องของ ปรับเครื่องเสียงนะครับปรับวิทยุนะครับด้านขวาจะเป็นเรื่องของ cruise control นะครับ ตัวเนี้ยบางคันเนี่ยจะมีเรื่องของแตรไม่ดังนะครับพวงมาลัย multi กดไม่ได้นะครับไม่ได้แผ่นวงจรเสียนะแต่มันเป็นเรื่องของเคเบิลเลียวที่คอพวงมาลัยเนี่ยครับมันเขาเรียกว่ามันใช้มานานแล้วมันขาดนะครับถ้าเราซ่อมตรงนี้จบก็คือใช้งานได้ปกตินะครับตอนนี้ก็วิทยุใช้ได้แตรดังแล้วนะครับ cruise control ใช้งานได้นะครับ cruise control เนี่ยผมพูดกับรถทุกๆคันที่คันไหนมีเลยผมเป็นคนหนึ่งที่ติด cruise control มากนะครับเวลาขับรถต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยผมถือว่า มีแล้วมันเหมือนมันช่วยชีวิตเราเลยนะบางทีเราขับนานๆขาเราเมื่อยอย่างเงี้ยเรายกไม่ได้นะในนี้ยกได้นะเปิด cruise control แล้วก็ยกเลยรถมันก็ขับไปเรื่อยๆแต่ไม่เบรกอัตโนมัตินะครับเพราะว่าเป็น cruise control ตัวแรกๆนะครับควบคุมความเร็วอย่างเดียวนะครับไม่ได้เป็นความเร็วแปรผันนะครับ เบาะคันนี้เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับเบาะเนี่ยทุกตัวเลยทั้ง4ตัวเลยสวยมากทั้งหน้าซ้ายหน้าขวาด้านหลัง สวยมากครับ พวกระบบต่างๆคอนโซลต่างๆเนี่ยไม่มีฉีกไม่มีขาดใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เป็นออโต้แล้วนะครับวิทยุนะครับลำโพงดังหมดนะครับตัวนี้ก็จะมีปัญหาบางคันก็จะเจอลำโพงขาดอันนี้สมบูรณ์นะครับลูกค้าเจ้าของรถน่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับสบายใจได้นะครับซื้อไป กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะครับ พวกมือจับต่างๆเนี่ยสวยกริบเลยเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ นั่งสบายนะครับขับสบายคือถ้าเกิดนั่งรถ Honda Jazz มันอาจจะเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่ขับพวกนี้มันจะนั่งแบบสูงๆมันเหมือนอารมณ์ของการขับรถปาเจโร่แต่ไม่โยเยไม่ย้วยขับ Fortuner แต่ไม่สูงไม่โคลงเคงนะครับเป็นรถเก๋งที่ยกขึ้นมานิดนึงก็ทำให้รู้สึกว่า วิสัยทัศน์ในการมองนะครับดีกว่ารถเก๋งแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะอัตราเร่งคันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ดุเดือดนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบ เร่งไม่ขึ้นนะเพราะว่าเครื่อง 2,000 ถ้าอยากได้แรงกว่านี้อาจจะต้องไปเจอ 2,400 แต่ก็ต้องยอมรับกับอัตราสิ้นเปลืองที่สูงขึ้นไปกว่าเดิมนะครับ ผมมองว่า 2,000 อ่ะเพียงพอนะครับ 2,000 เพียงพอแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ SUV ที่มันขับดีกว่านี้อีกผมก็อาจจะแนะนำไปที่ CX-5 เลยนะครับในราคาที่อาจจะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่บอกเลยว่า CX-5 เป็นรถที่ขับดีที่สุดในบรรดา SUV ที่ผมเคยลองมาที่เป็นรถญี่ปุ่นนะครับเวลาขับไม่รู้สึกอะไรนะครับดีปกตินะครับเดี๋ยวขอดูช่วงล่างนิดนึงนะครับแล้วก็ อาการสั่นนิดนึงของยางแท่นเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ในส่วนของภายนอกนะครับไม่มีการชนใดๆทั้งสิ้นนะครับบอดี้เดิมสวยๆเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้หมดแล้วนะครับการขับขี่ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะที่ได้ดูนะครับหรือพี่ๆทุกคนนะได้ดูแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยนะครับว่าติดตามนิดนึงนะครับผมจะมารีวิวแบบเนี้ยคือรถคันหนึ่งเวลาเข้ามาเนี่ยเราทำอะไรบ้างนะครับคันนี้ก็แทบจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับเราก็มาแล้วก็เราก็หลังจากที่เราได้รถมานะครับเราตรวจสอบแล้วนะครับมีอะไรเสียมีอะไรที่จะต้องเบิกนะครับอะไรต่างๆนะครับเราก็เบิกรอไว้ก่อนแล้วเราก็ส่งรถทำสีนะครับส่งรถทำสีเสร็จกลับมานะครับเราก็เอาอะไหล่พวกนี้มาใส่มาทำมาติดตั้งนะครับมาเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ลอง test drive พอหลังจากเรา test drive เสร็จมีปัญหาเราส่งให้อู่ช่างเครื่องช่างช่วงล่างตรวจสอบอีกหนึ่งรอบนะครับ ก็ ถือว่า ครบนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของ test drive แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วก็ส่งให้ช่างทำอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่สนใจนะครับเข้ามาดูก่อนได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดช้าอาจจะเสียโอกาสไปได้กับรถสภาพดีๆแบบนี้นะครับเจ้า Honda CRV นะครับ อ่ะโอเคฮะสำหรับการรีวิวเจ้า Honda CRV คันนี้ก็จบลงแล้วนะฮะก็เป็น CRV Gen 3 นะครับ ปี 2007 นะครับ จด 2008 นะครับผ่อน 6,000 กว่าบาท ราคา 309,000 บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะฮะยกหูโทรหาผมได้เลย มีเบอร์อยู่ข้างๆแล้วนะฮะแล้วก็ยังไงฝากคลิปหน้าติดตามกันด้วยแล้วกันว่าจะเป็นรถคันไหนฮะสำหรับวันนี้ผมแจ็ค JAP ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ